When I found you, your very human brain.
ขอโทษนะคะที่ฉันชนคุณขอโทษจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ครั้งหน้าคุณก็เดินระวังระวังหน่อย
ค่ะนะคะ สวัสดีค่ะแม่ อาทิตย์หน้าหนูจองตั๋วกลับไปหาแม่ได้แล้วนะคะ
จริงเหรอลูก งั้นดีเลย ถ้ากลับบ้านมาแม่จะเตรียมของชอบของลูกไว้นะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่
น้ำตาล นี่แกคุยโทรศัพท์กับใครอ่ะ ดูมีความสุขมากเลยนะ
หัวหน้าคะ พอดีอาทิตย์หน้าหนูจองตั๋วรถกลับบ้านได้แล้วนะคะ แม่หนูดีใจมากเลยค่ะ
กลับบ้านงั้นเหรอ ใครเป็นคนบอกแกว่าอาทิตย์หน้าบริษัทของเราหยุดงาน
แต่หนูแจ้งผู้จัดการนิชาแล้วนะคะ แล้วผู้จัดการนิชาก็เซ็นอนุมัติให้หนูกลับบ้านได้แล้วนะคะ
อนุมัติงั้นเหรอ ฉันให้แกกลับบ้านหรือยัง แกไม่รู้เหรอว่าบริษัทเนี้ยพนักงานทุกคนน่ะ จะต้องทำงานจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ และช่วงเนี้ย งานที่บริษัทของเราก็เยอะด้วย แกไม่รู้หรือไง
แต่ว่าผู้จัดการบอกว่า โอ ที สิ้นปีเนี้ยขึ้นอยู่กับความสมัครใจของพนักงานไม่ใช่เหรอคะ
ตามความสมัครใจงั้นเหรอ แกรู้ไหมตอนเนี้ยผู้จัดการนิชาไม่อยู่ แกต้องฟังคำสั่งของฉันคนเดียวเท่านั้น แกคิดจะกลับบ้านงั้นเหรอ ไม่มีทาง
แต่ว่าตั๋วใบเนี้ยกว่าหนูจะได้มาลำบากมากเลยนะคะ แล้วอีกอย่างบ้านหนูก็อยู่ต่างจังหวัดอะค่ะ ถ้าหนูไม่ได้กลับวันนั้น หนูคงไม่ได้เจอแม่อีกนานเลยนะคะ
แกคิดจะกลับบ้านใช่ไหม งั้นเงินเดือนกับโบนัสสิ้นปีอ่ะ แกก็ไม่ต้องเอา ลองคิดดูดีๆแล้วกันนะ
นี่คุณ คุณทำแบบนี้มันจะรังแกพนักงานมากเกินไปหรือเปล่า
ทำไม นี่ผมคุยกับพนักงานของผมอยู่ แล้วคุณมายุ่งอะไรด้วย
คุณไม่ต้องสนหรอกว่าผมมายุ่งเรื่องนี้ทำไม นี่มันก็ใกล้ปีใหม่แล้ว คุณมีสิทธิ์อะไรไม่ให้เขากลับบ้าน
สิทธิ์อะไรงั้นเหรอ ก็สิทธิ์ที่ฉันเป็นหัวหน้าบริษัทนี้ไง บริษัทเนี้ย ฉันเป็นคนคุมทั้งหมด อ้าว ผู้จัดการครับ กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ไหนคุณบอกว่าจะกลับมาหลังปีใหม่ยังไงล่ะครับ
นี่คุณกับคุณน้ำตาลมาทำอะไรกันที่นี่คะ
เออ ผู้จัดการครับ น้ำตาลบอกกับผมว่า สิ้นปีเนี้ย น้ำตาลจะทำโอทีที่บริษัทไม่กลับบ้านเลยนะครับ
อ้าวท่านประธานวินมาทำอะไรที่นี่คะ
นี่ นี่คุณคือท่านประธานวินเหรอครับ
ผู้จัดการนิชา ผมให้คุณมาดูแลบริษัทสาขานี้ คุณดูแลพนักงานยังไง ไม่ปล่อยให้พนักงานกลับบ้านช่วงปีใหม่
ไม่ใช่นะคะท่านประธานวินดิฉันทำตามที่ท่านประธานสั่งทุกอย่างเลยค่ะ โบนัสสิ้นปีนี้เป็นความสมัครใจของพนักงานนะคะ
ท่านประธานครับ เข้าใจผิดแล้วนะครับ ที่ผมทำไปทั้งหมดเนี่ย ผมทำไปเพื่อให้บริษัทเดินหน้าต่อไปนะครับ ที่ผมทำไปทั้งหมดก็เพื่อบริษัทนะครับ ท่านประธาน
คุณเลิกแสดงละครให้ผมดูได้แล้ว เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณอยากทำเพื่อบริษัทใช่ไหมงั้นก็ดีเลย ช่วงหยุดปีใหม่นี้คุณไม่ต้องกลับบ้าน คุณมาทำงานที่บริษัทด้วยนะ
ไม่ได้นะครับ ท่านประธานวันหยุดสิ้นปีนี้ ผมต้องกลับไปหาครอบครัวนะครับ
คุณจะกลับบ้านช่วงปีใหม่ แล้วเขาไม่มีสิทธิ์กลับบ้านงั้นเหรอ เดี๋ยวคุณเก็บข้าวของแล้วออกไปจากบริษัทผมซะ เลขาน้ำครับ รบกวนคุณไปแจ้งบริษัทเราทุกสาขา ช่วงหยุดปีใหม่นี้ให้พนักงานทุกคน หยุดหนึ่งอาทิตย์เพื่อกลับบ้านไปหาครอบครัวนะครับ ขอบคุณครับ